สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น ในในแมนชั่นโพลิสสายหุ่นยนต์ตัดหุ่นยนต์ตัดมิตินะครับ มาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเถอะ เติมเริ่มแน่นอนไม่ต้องถามใส่นี้แน่นอน แน่นอนตัวไรทับได้จั่วนะครับ ตัวของช่วงภาควีนะครับ ทิกเกอร์ทิกเกอร์ใส่นี้ คลิกแปะไปเลยนะครับ ใส่คลิกใหม่เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับพอก็ติดหุ่นยนต์ต่ำมิติเลยรอทิกเกอร์ พี จี ใส่สี่นะครับ แล้วก็ฮิวแน่นอนเหมือนเดิม ใส่คลิกแปดรอสี่ฮิวสี่เหมือนเดิมทุก ของฟอนต์น้ำเงินนะครับ อ่ามีเท่านี้นะครับ ขอให้เก็บของแป๊บนึง ต่อไปเกรดหนึ่งกันบ้างนะครับ เกรดหนึ่งตัวหลักใช้ยาวๆตลอดชีวิต ใส่สี่เลยนะครับ เป็นตัวนี้ตัวดีสุดนะครับ เออโทษครับผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ต่อมา สาวน้อยเวทมนต์ใส่สามตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไม่ผม ไม่ต้องบอก อันนี้ที่จริงผมไม่ได้บอกว่าใส่น่ารัก แต่เทคมันดีก็คือ เมื่อลงมาทิ้งมือหนึ่ง จากนั้นเลือกแวนหนึ่งใบบวกหมื่นแล้วด้านล่างห้าแวนติด เอ้ยห้าแวนเมื่อแวนตีห้าแวนติดสามหมื่นหรือมากกว่าหนึ่งพลังโจมตีสามหมื่นนะครับคาราบ้าหนึ่งได้จั่วนะครับ รวมผลการบูทด้วยนะครับ เป็นตัวดีตัวคีย์หลักตัวเพิ่มมือนะครับ แต่ข้อเสียคือคาราบาลนะครับ ตัวนี้ต่อไปตัวปิดเกม ตัวนี้มาช่วยตอนช่วงติดเกมในมือ ลมือมือนะครับ เช่นมันเทคแบบนี้บอกว่า มันมีบูทเมื่ออยู่นี้บูท ถ้า ถ้าแวนติดเป็นสามหมื่นหรือมากกว่าคาราบาลหนึ่งในการต่อสู้นั้น ผู้แข่งต้องในคอการเล่นให้ได้เพียงเกรดศูนย์นะครับ ตัวนี้ตัวดีสำคัญมากตัวปิดเกมเอาไว้ กันตัวเกรดหนึ่งเกรดสองนะครับ ที่ใส่มามีเท่านี้นะครับ ต่อไปเกรดสอง เกรดสองฟินิกแน่นอนตัวตีตั้งกระถานสองสองหมื่นนะครับ แต่ตัวแวนต้องยืนสองสามหมื่นห้านะครับ แล้วก็ เอเลี่ยนตัวนี้ ตัวดีมันตัวตัวนี้ตัวดีสุดแล้ว ตัวนี้มันเทคบอกว่าก็รู้อยู่ว่าเทคนี้ก็รู้อยู่ นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจุดเกรดสองตัวใหม่ วันแมนใส่สามวันแมนทำอะไรได้ มันบอกว่าเมื่อแวนของเมื่อแวนกล่าวโจมตี ถ้าแวนติดสามหมื่นหรือมากกว่า ความแดม ความแดมหนึ่ง stand อยู่ในนี้รวมรวมถึงการ boost นะครับ ก็ตัวนี้ก็ตัวตัว stand ตีอีกรอบนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก แล้วเอาไปเปลี่ยนตัวส่วนตัวเปลี่ยนอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบ แต่ผมสลับผมใส่ตัวนี้ก็ ก็เอาไว้ตอนช่วงปิดเกมหลังก็ได้นะครับ เอ่อแทนสองไงครับตัวนี้ ต่อไปใส่เกรดสามอะเกรดสามใส่เยอะมากนะครับ สุดยอดมังกรเอ้ยสุดยอด ยนต์ต่างมิติ ตัวนี้ตัว ตัวอ่าในช่วงไลฟ์ตัวนี้เก่งมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวใช้ยาวๆ ใส่สีนะครับ ตัวนี้มันบอกเทคดีมาก มันบอกว่า อยู่ในเกรดสามทั้งหมดได้รับบวก shield หมื่นนะครับ และ แล้วก็มันบอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast เปิดเจ็ดนำโนนำ normal unit หนึ่งใบไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นถ้านำแสดงถ้าแสดงขึ้นมือเออดูบอกถ้า หากแสดงเป็นเกรดสาม unit นี้ได้บวกสองหมื่นบวกคีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ต้องถามว่าตัวนี้เทคดีมาก เอ้ยโทษครับ เทคนี้ค่อนข้างดีในช่วง ในช่วงพรีเมียมนะครับ เราเอาเล่น standard ก็ได้แล้วแต่ ตัวนี้เป็น ตัวนี้อ่ะมันจะช่วงห้า van ติดสามหมื่นห้าหรือมากกว่า counter blast หนึ่งนำตัวเองเข้า soul van ได้บวกหมื่นโดด ride นะครับ ตัวนี้ ถ้าจริงๆอ่ะยืนสองข้างได้ตีเสร็จได้ก็เพิ่มเป็นสี่ได้ไหมก็ได้นะครับ อ่ามีเกรดสามมีเท่านี้นะครับ front ก็ใส่แล้วแล้วแต่นะครับ โอเคเมนูที่การเล่นนะครับ โอเค เราเล่นประมาณเท่านี้ เราไล่ตามปกติอะไรทั่วไปนะครับ นะครับ แล้วก็นะฮะ สมมุติว่าเราเริ่มเราได้ได้ไล่เกรดสามใช่ไหมอ่ะตัวนี้ตัวไหนก็ได้ ก็ทำยังไง ลงมาแค่ อะไรก็ได้ ลงแค่ลงมา ตัวนี้ก็เพิ่ง ลงมานะครับ แต่ใช้อ่าไดยูชาตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเทคนี้มันบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้า ถ้า vanguard โจมตีเป็น สี่หมื่นห้าพัน หรือมากกว่า และไม่มีการ ride ด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆ คืออย่าเพิ่ง ride ตัน turn คู่แข่งจบฮะ เราอยู่ในช่องเกรดสามตีเสร็จอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ stand ก็เราไม่ต้อง ride เราใช้ไอ้เทคนี้ ก็ หาของว่าว่าไป นะครับ ถ้ามีตัวสองตัวนี้มีโชคดีนะครับ เอาไว้บวก ride นะครับ แล้วก็ ถ้ามีตัว ตัวนี้ยืนอยู่ แล้วก็ ตัวนี้ยืนอยู่นะครับ ปืนคาราบาโซบาหน่อยนะครับ deck นี้ข้างๆปืนคาราบาหน่อยนะครับ แต่ต้องใช้ระวังด้วยนะครับ ถ้าเรามีโอกาสปิดเกมเราก็ยืน สมมติเราได้เกรดสามขึ้นมือใช่ไหมอ่ะ เทคนี้นะ ก็ตีไป เราขอตัวบุ๊ทตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็กัน ตัวช่วย อ่า คือสาเหตุการใส่ตัวนี้เพราะว่า อ่าอธิบาย เราตีเสร็จได้เช็คเสร็จอะไรก็ว่าไปใช่ไหมได้ที่สี่หมื่นห้าได้สี่หมื่นสามได้เช็คก็ได้เป็น หกหมื่นสามนะครับ แล้วเรา ride ก็ว่า ride ปุ๊บแถวหน้าบวกหมื่นนะครับ แล้วก็นี้ตีก่อนใช่ไหมอันนี้ไปตีสองหมื่นใช่ไหมอ่า แล้วอันนี้ อันนี้บูได้ตี ใช้เทคมันได้เลยนะครับ van ติด van ยืนเกินแล้ว อันนี้ก็ก็ stand ลุก นะครับ มีเท่านี้ แค่นี้แหละ ที่ท้ายก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่การเล่นมันดู power ไปหน่อยนะครับ ถ้า van ถ้า van ยืนไม่พลังไม่พอก็ใช้ตัวนี้ ทิ้งมือกับโบกมือไปเลยตัวนี้ นะครับ ตัวทิ้งมือ จากนั้น ตัวทิ้งมือ อันนี้ค่าคอทิ้งมือนะครับ ก็ ทิ้งมืออะไรก็ได้ ทิ้งอันนี้ก็ได้ van บวกตอนช่วง main phase นะ ไม่ใช่ อ่า main phase ไม่ใช่ auto ในช่วง main phase นะครับ ไม่ใช่ อ่า ในช่วง ไม่ใช่ attack phase นะ ในช่วง main phase เทคนี้ก็แค่เหมือน auto ก็จริง แต่ใช้ลงมาก่อน ให้มันลงมาจะใช้ทิ้งมือหรือไม่ทิ้งก็ได้แล้วแต่ตัวนี้นะครับ แล้วแต่ เนี่ยวิธีการเล่นมีเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่เร็วไปหน่อย พอดีว่าผมก็ต้องทำคลิปเร็วๆ เพราะว่ามีติดงานหน่อยนะครับ ช่วงมหาลัยนะครับ ผมเพิ่งเข้ามหาลัยไม่นานเองนะครับ เอาละ เช็คแป๊บนึง เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนเลยครับ สวัสดีครับ เจอปืนนะครับ